พร้อมทานนะคะ แกงผักปังใส่แหนม ภาษาเหนือเขาเรียกว่าแกงผักปังใส่จิ้นส้มเจ้า วันนี้ทำจ่อผักปังใส่จิ้นส้มนะเจ้า อาหารจาวเหนือ ผมก็จะมีพริก หอมแดง ผักปัง บะเขือส้ม ที่สำคัญมีแหนม ก็ใส่มะนาวด้วยนะคะ ผสมตามนี้เลยนะคะ แหนม เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ น้ำเดือดใส่กะปิลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่หัวหอมพริกลงไป ใส่ซุปก้อนนะคะ ลงไปหนึ่งก้อน น้ำเดือดได้ที่ก็ใส่ผักปังลงไปนะคะ เทศตามลงไปเลยค่ะ ใส่พร้อมกันเลยนะคะ รสด้วยผงนัวนะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้า ใส่แหนมลงไปนะคะ เพิ่มรสชาติด้วยน้ำมะนาวนะคะ ใส่มะนาวเข้าไปมันก็จะหอมมากเลยค่ะ เสร็จแล้วเจ้า แกงผักปังใส่จิ้นส้ม
เสร็จแล้วค่ะ แกงผักปังใส่แหนมนะคะ ภาษาเหนือเขาเรียกว่าแกงผักปังใส่จิ้นส้มนะคะ
ปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้ว แกงผักปังใส่จิ้นส้ม ตักเสิร์ฟนะคะ แกงผักปังกันนะคะ อร่อยมาก พร้อมเสิร์ฟค่ะ